อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอนุภาคอิสระในกลศาสตร์ควอนตัม ซึ่งเขาใช้คำว่า free particle นั้นก็น่าจะแปลว่าอนุภาคอิสระ ซึ่งที่มันเป็นอนุภาคอิสระ มันไม่ใช่อนุมูลอิสระ แต่มันคืออนุภาคอิสระ ซึ่งในกลศาสตร์ควอนตัมเราจะมีสมการชโรดิงเจอร์อยู่ ซึ่งมันจะมีพจน์ที่เป็น v ซึ่งเป็นพลังงานศักย์ ซึ่ง free particle เนี่ย v ก็จะเป็นศูนย์นั้นตรงพจน์ที่เป็นศักย์ v ตรงนั้นเราก็แทนด้วยเป็นศูนย์ไปเลย นั้นสมการชโรดิงเจอร์ก็จะลดรูปลงให้มันง่ายขึ้น ซึ่งมันก็เลยขึ้นชื่อว่าอนุภาคอิสระ เพราะว่ามันไม่ได้ถูกอยู่ภายใต้อิทธิพลของ v โอเค ซึ่ง free particle เนี่ยทำให้เราเข้าใจเรื่องของเป็นระบบพื้นฐานที่เราทำให้เราเข้าใจเรื่องของกลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยมากยิ่งขึ้น ก็มาลองทำโจทย์กัน ก็สมมุติว่ามี free particle ก็เนี่ยมีอนุภาคอิสระเนี่ย ซึ่งในตอนแรกเนี่ย localize ในช่วงของที่เป็นตามอันนี้ condition อันนี้ ซึ่งถูกปล่อยที่ time t เท่ากับ 0 แล้วก็ wave function เนี่ยจะเป็น a ถ้าอยู่ใน condition ในช่วงนี้ แล้วก็ถ้าไม่ใช่ในช่วงนี้ก็จะเป็น 0 ทั้งหมด โอเค โดยที่ a ใหญ่และ a เล็กเนี่ยเป็น positive real constant ให้หา wave function โอเค แล้วแบบนี้เราจะทำยังไง ก็ให้หา wave function นั้นข้อนี้เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยการ normalize การ normalize ก็คือการทำให้เป็น 1 แล้วเราก็เขียนเลยว่า 1 เท่ากับ integrate ลบ infinity ถึง infinity แล้วก็เป็น wave function ซึ่งมันขึ้นอยู่ปกติแล้วมันขึ้นอยู่กับ x และ t เขียนในรูปทั่วไป แล้วก็ยกกำลังสอง dx อันนี้คือการ normalize เพื่อที่จะหาค่า a ก่อน โอเค ฉะนั้นมันจะเป็นเท่ากับเราใส่เงื่อนไขเนี่ยมันจะบอกว่าถ้าลบ a ถึง a เนี่ย wave function จะกลายเป็น a ใหญ่นั้นเราก็ integrate แค่ในเงื่อนไข เพราะอันอื่นจะเป็นศูนย์ก็จะ integrate กลายเป็น integrate ลบ a ถึง a แล้วก็ในช่วงลบ a ถึง a เนี่ย wave function มันคือ a แต่ว่าเราต้องใส่กำลังสองด้วย เพราะว่าตามสมการข้างบน โอเค dx ซึ่งจะเห็นว่าเราสามารถดึง a ออกมาได้นะมันก็จะกลายเป็นลบ a a dx ซึ่งอินทิเกรตแล้วมันก็จะกลายเป็น x เพราะมันมี 1 อยู่ ก็จะกลายเป็น x แล้วก็ช่วงขอบเขตอินทิเกรตคือลบ a ถึง a แล้วก็ค่อยๆทำก็กลายเป็น a กำลังสอง อันนี้ก็จะกลายเป็นแทน x ด้วย a กับลบ a ก็จะกลายเป็น a ลบด้วย อีกอันก็เป็นลบ a ก็เป็นลบ a โอเค นั้นมันก็จะกลายเป็น 2a คูณอยู่กับ a กำลังสอง นั้น a กำลังสองเนี่ย มันเท่ากับ1ส่วน 2a นั้น a เดียวเนี่ย มันก็คือ square root 1ส่วน 2a โอเค เราได้ค่าคงที่ a แล้ว แล้วเสร็จแล้วเราจะทำยังไงต่อ เราก็ต้องใช้ค่าคงที่ a เนี้ยเอาไปใช้ โอเค ซึ่ง solution for generic quantum problem เขียนเต็มๆก็ได้ quantum problem for the free particle ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องจำสมการนี้ มันเป็นสูตรที่เราต้องจำ โอเค ซึ่ง free อันนี้อักษรกรีกอันนี้ free เนี่ย คือ wave function in momentum space แล้วก็ k เนี่ยคือ wave vector โอเค นั้นเราต้องเอา wave function แล้วก็ a จากข้างบนเนี่ยมาแทนค่าในนี้เพื่อหา wave function in momentum space ก่อน โอเค ซึ่งถ้าเป็นเครื่องหมายนี้ มันจะเป็น wave function ปกติ อันนี้คือ wave function in position จะไม่แน่ใจว่าเขาใช้ว่า position space หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะใช้อันนี้ โอเค นั้นเราแทนค่าไปเลย เราได้สูตรแล้ว นั้นก็จะได้กลายเป็น k เท่ากับ1ส่วน root 2 พาย ซึ่งเราก็แทน wave function a เราได้แล้ว a มันก็กลายเป็น integrate กันก็เป็นลบ a ถึง a a เราได้แล้วว่ามันคือ square root 1ส่วน 1ส่วน 2a แล้วมันก็มีพจน์ e ด้วย ลบ i k x dx จะเห็นว่ามัน integrate เทียบกับ dx นั้นเราดึงอันอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องออกมาได้ มันก็จะกลายเป็น 2 2 มันก็จะกลายเป็น1ส่วน2พายแล้วก็1ส่วน 2a โอเค แล้วก็ integrate ลบถึง a แล้วก็ e ลบ i k x dx โอเค ซึ่งจะเห็นว่า 2 เนี่ยมันมีทั้งสองอันนั้น มันก็ดึงออกมาได้ ก็กลายเป็น1ส่วน2ส่วนพายกับ a ยังดึงออกมาไม่ได้ก็จะกลายเป็นติด root พาย a ไปอย่างนี้โอเคแล้วเราก็มา integrate อันนี้มันก็จะกลายเป็น e ลบ i k x integrate มันก็ต้องเป็นส่วนหารก็กลายเป็นลบ i k โอเค แล้วก็จากลบ a ถึง a ใส่นั้นมันจะกลายเป็น1ส่วน2พาย a อันนี้มันก็จะกลายเป็นแทน x ด้วย a มันก็จะกลายเป็น e ลบ i k x ก็เป็น i k a แล้วก็ลบด้วย อันนี้ก็กลายเป็น e แต่อันนี้ข้างล่างเป็นลบ a นั้นก็ต้องเป็นบวก i k a ส่วนด้วยลบ i k โอเคมันคูณกันอยู่มาใส่วงเล็บให้มัน แล้วทำยังไงต่อ เราสามารถสลับฝั่งได้สลับตำแหน่งได้ มันก็จะกลายเป็น 1 ส่วน2 พาย a ถ้าเราเอาเครื่องหมายลบข้างล่างออกเป็นบวก ik นั้นข้างบนก็จะสลับตำแหน่งกัน ก็จะกลายเป็น e I k a ลบ e ลบ I k a โอเค ซึ่งถ้าเราจำสูตรของ sin z ก็ได้ใน complex plane มันคือ e I I z ลบ e ลบ I z ส่วนด้วย 2i โอเคนะเราพยายามจัดรูปให้ได้แบบนี้ นั้นจากข้างบนมันก็จะกลายเราดึง 2 มาแล้วเราเอา k ออกไป มันก็จะกลายเป็น 1 ส่วน k square root pi a เอาเรา 2 เข้ามามันก็จะกลายเป็นคำข้างล่างก่อน ก็จะกลายเป็น 2i โอเค รูปมันก็จะตรงละ แล้วก็เป็น e I k a ลบ e ลบ I k a โอเค ฉะนั้นพจน์นี้มันก็จะกลายเป็นพจน์นี้มันก็จะกลายเป็น sin ka โอเค ก็เป็น k pi a มันก็จะกลายเป็น sin อะไร sin ka ส่วนด้วย1 ซึ่งมันก็คือ 1 ส่วน pi a แล้วก็ sin ka ส่วน k นั้นเราได้ phi k มาแล้ว ได้อันนี้มาแล้ว โอเค แต่ทีนี้เขาไม่ได้ให้หาใน momentum space เขาให้หา wave function ที่อยู่ใน position space ซึ่งมันจะเป็นรูป psi คืออันนี้ งั้นเราก็ต้องจำอีกสูตรหนึ่ง ซึ่งมันก็คือ จาก x t เท่ากับ 1 ส่วน 2 พายแล้วก็ integrate ลบ infinity ถึง infinity แล้วก็ phi k แล้วก็ e i แล้วก็ k x ลบ h bar k กำลังสองส่วน2 mt แล้วก็อันนี้มันเป็น diff ที่ integrate เทียบกับ dk โอเค นั้นเราได้อันนี้มาแล้วเราก็แทนเลย แต่สมการนี้เราต้องควรจะต้องจำ ซึ่งมันก็จะกลายเป็น1ส่วน2พาย integrate ก็จะกลายเป็น1ส่วน พาย a แล้วก็ sin ka ส่วน k แล้วข้างหลังก็เป็น ei kx ลบ h bar k กำลังสอง t ส่วน2 m dk ซึ่งเราสามารถดึงอันที่ไม่เกี่ยวข้องก็คือพวกที่ไม่เกี่ยวก็คือ k มันไม่เกี่ยวกับ k มันก็จะกลายเป็น 1 ส่วนพายมี 2 อันนั้นพายออกมา มันก็จะเป็น 2a ติดอยู่ มันก็เป็น integrate ลบ infinity ถึง infinity แล้วก็ sin ka ส่วน k e i k x ลบ h bar k กำลังสอง t ส่วน 2m แล้วก็ dk จะเห็นว่ามัน integrate ยากนะเราก็ทำแค่นี้พอ อาจารย์ก็น่าจะใจดีให้คะแนนเราบ้าง เพราะเราอุตส่าห์เขียนมาตั้งเยอะ แต่จริงๆแล้วเพราะว่ามัน integrate ที่ค่อนข้างยาก อาจจะต้องแก้แบบ numerical แต่ว่าตอบแค่นี้ก็ที่จะเพียงพอแล้ว เพราะเราก็ได้ wave function ของ position space มาแล้ว นั่นก็คือ wave function อันนี้ โอเคเราจะเห็นว่าเราต้องมีสูตรที่ต้องจำ แล้วก็เราต้องหาค่า a constant a มาก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่มา แล้วอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอนุภาคอิสระหรือ free particle ที่เป็นโจทย์ตัวอย่างครับผม